มีสระเลี้ยงปลาครับ แล้วก็มีบ้านต่างๆครับ ติดแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับนี่บ้านครับพลังบ้านในฝันของผมครับ นี่แผ่นโซลาร์เซลล์สามารถชาร์จไฟ แล้วมาต่อกับหลอดไฟทำให้ไฟมีแสงสว่างได้ นี่ บ่อหมักเก็ตชีวภาพ ต่อ
อะไรอ่ะ
และติดไฟได้
อะไรจะหมดอ่ะ อะไรจะหมด
สามารถทำอาหารได้หลายอย่าง
เทปจะหมด เทป อ๋อมาเปลี่ยน ไปนู่นก่อนนะ
หมดแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับผม ตัวแทนจากโรงเรียนบ้านตองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะโอ้โห บ้านอันนี้ชัดเจนมาก มีหลอดไฟด้วย แต่ว่าแล้วหลังนี้มีหลอดไฟไหมคะ
ไม่
อ่ะ มันก็มืดอะดิ ฮะ มันก็มืดอะดิสว่างหลังเดียวอ่ะ เราจะมองเห็นได้ไงอ่ะ นี่ไม่เท่าเทียมกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เนาะ อันนี้คือสองสองอันนี้คืออะไรคะ
บอมการครับ
อ๋อ บ่อหมักก๊าซเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในครัวเรือนใช่ไหมคะ โอ้โห
สนใจมากที่เอ่ออันนี้มีการติดตั้งแผงโซล่าสองระบบนะคะ
เจ๋งมากใช่ ใช่
อันนี้บนหลังคาเนาะ stand alone แล้วก็อีกอันนึงนะคะ
เออ เออ
ก็ติดตั้งข้างนอกนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับไฟ
ใช่ แล้วที่สำคัญเนาะ
มีระบบ
มีการเอาใช้ถังหมักเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปใช้ก๊าซเอาไว้ใช้ในครัวเรือนด้วย ซึ่งเป็นวิธีการที่ประหยัดมากๆ ใช่ไหมพี่เจ้า
ใช่
โอ้โห น่าประทับใจจริงเด็กยุคใหม่นี้เก่งจริงค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ อ่า แล้วเราเราก็มาถึงโรงเรียนสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุ่ด
ใช
ใช่
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนาะก็คือ
เนาะ อ๋อยังไม่ท้ายสุด
จ้ะก็คือโรงเรียนสำโรงค่ะ
โรงเรียนสำโรงค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภวินจันแดง
ไม่
เป็นเป็นตัวแทน
ตรงผมนี่
โรงเรียนบ้านสำโรง จะออกมานำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ ชื่อว่า หมู่บ้านพลังงานทดแทนค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งประดิษฐ์เลยครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นถังเก็บน้ำไว้ใช้ในบ้านของ